สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองสุทธสีโลครับ กับเหรียญรุ่นเศรษฐีพันล้านครับ โอ้โห ปี สองห้าหกสี่ นะครับ รุ่นนี้ก็จะสร้างโดยพี่เด่นอยุธยานะครับ โอ้โห ทีมงานอีกหนึ่ง ทีมงานคุณภาพอีกหนึ่งเหรียญสวยนะครับ ช่างแกะบล็อกเนี่ยเป็นช่างเดียวกับรุ่น รุ่นเจ้าสัวพันล้านนะครับ ของบอยท่าพระจันทร์เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รายการรุ่นเนื้อ รายการรุ่นเนื้อก็จะมีเขียนว่านี่ครับ รายการรุ่นโชคอย่างนี้นะครับ รายการรุ่นโชคอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนนะครับ รุ่นนี้ก็จำนวนการจัดสร้างเนี่ยแบ่งเป็นทั้งลังชุดทองคำด้วยนะ ชุดทองคำเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชุดนะครับ ชุดราคาจองอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะหนึ่งลังการันตีเนื้อทองคำหนึ่งเหรียญ เนื้อเงินหน้ากากทองคำสามเหรียญ เงินลงยาหน้าหลังหนึ่งเหรียญ และเงินลงยาพื้นต่างๆอีกแปดเหรียญครับนอกนั้นจะเป็นเนื้อฉนวนหน้ากากเงิน เนื้อปากกาเนื้อสำริดต่างๆนะครับหนึ่งลังก็หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ นี่คือชุดทองคำนะครับ ส่วนวันนี้ที่เรามีตัวอย่างก็จะเป็นรายการของลุ้นเนื้อลุ้นโชคครับ ราคาจองอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะโอ้โหลุ้นทองคำสามเหรียญด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหหนึ่งลังนะครับ รุ่นนี้หนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ลังครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญครับ โอ้โหนะครับสำหรับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยเนื้อเงินนะครับ ในลังเนี่ยประกอบด้วยเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนื้อเงินลง เนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อนวะนะครับ เนื้อฉนวนร้อยแปด เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อปากกา เนื้อสตะโลหะ ก็จะมีนี่ครับที่เขียนนี่ครับ ทองแดง ลุงลงยาสามสี ลงยาสองสีนะครับ ถ้าลงยาสองสีเนี่ยจะเป็นลงยาจีวรลงยาขอบนะครับ แต่ถ้าเป็นลงยาสามสีก็จะมีลงยาพื้นด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับ งานหน้ากากก็ส่วนใหญ่จะจัดสร้างที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างวันนี้ผมมีเนื้ออัปปาก้านะครับ ลงยาเหรียญค่อนข้างจะสวยคมชัดเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ ข้างบนก็ผมขอแกะจากซีลทั้งหน่อยนะครับ แกะจากซีลก่อนเดี๋ยวแกะจากซีลหน่อยต้องแกะนะอย่างนี้ต้องแกะใช่ไหมครับเดี๋ยวแกะจากซีลให้ดูกันสดๆเลยครับ น่าจะความคมชัดจะดีขึ้นนะครับ มาดูกันครับ โอ้โหลงยาที่สวยเลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นรูปของพระพุทธนะครับ โอ้โหลงยาเนียนอันนี้เป็นลงยาจีวรพื้นเขียว ขอบเป็นพิมพ์เต็มองค์ครับเลขโค้ดก็ตอกอยู่ด้านล่างฐานตรงนี้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นคล้ายๆท้าวเวสสุวรรณหน้ายักษ์นะครับ ความสวยของเหรียญก็อ่อนช้อยลวดลายดีข้างหลังก็เขียนว่า นี่ครับหกรอบเศรษฐีพันล้าน แต่ละเนื้อก็ต่อโค้ดแตกต่างกันไปครับเนื้ออัปปาก้าก็ต่อโค้ดภาษาจีนนะครับแล้วก็มีนี่ครับพระพุทธนั่งบนคล้ายๆท้าวเวสว่าครับนี่โอ้โหเขียนว่าหลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่ปีสองห้าหกสี่ โอ้โหเหรียญค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่ ใครชอบเหรียญหลวงพ่อทองนี้ก็ลองเช่าหาบูชาดูตรงนี้ก็ หาราคายังจับต้องสบายนะครับ ราคาอยู่หลักร้อยอยู่นะครับนี่ก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับ ความยาว ความยาวอยู่ที่โอ้โหความยาวเหมือนจะยาวแต่ แต่เหรียญมันสมส่วนนะความยาวที่ประมาณ สามจุดเก้า เซนนะครับ สามจุดเก้า เซนต่อไปครับต่อไปเราดูเนื้อทองแดงมั่งเนื้อทองแดงอันนี้อ๋อนึงแจ้งไปครับรุ่นนี้นี่ครับรุ่นนี้ก็ติดใบรายการชัดเจนนะว่าเนื้ออะไรนี่นะครับเมื่อกี้ก็เนื้อปากก้าลงยาสามสีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟลงยาสามสีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ทองแดงผิวไฟก็ต่อโค้ดรอรอเห็นไหมครับต่อโค้ดรอแล้วรอรออย่างนี้ นะครับนี่ นะครับ นี่ ใต้ฐานก็ตอกเลขโค้ดละ number นะครับนี่เป็นลงยาจีวรพื้นน้ำเงิน โอ้โหกระหนกขาวขอบแดงครับนี่ ต่อไปก็เป็นงานหน้ากากงานหน้ากากก็ติดชัดเจนครับนี่ครับเนื้อทองแดงลงน้ำตาลหน้ากากทองทิพย์นี่ ทองแดงลงน้ำตาลหน้ากากทองทิพย์นะครับ ต่อโค้ดตัวนะ นะครับต่อไปครับ ต่อไปก็เนื้อ เนื้ออะไรครับเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อทองละคังผิวลุ้งนะครับหน้ากาก อาบาก้าหลังฉนวนร้อยเฮ้ย หน้ากากอาบาก้าหลังฉนวนร้อยแปดเฮ้ย งานประกบเหรอ โอ้โห อันนี้เป็นงานหน้ากากนะครับดูดิครับ เฮ้ยนี่สวยนี่สวยเลยครับน่าจะหายากนะเนี่ย เลขเจ็ดหกหกหนึ่งโอ้โหนี่สวยเหรียญนี่สวยผมชอบครับเหรียญนี่สวยเนื้อทองระฆังผิวลุ้งหน้ากากอัปปาก้าหลังชนวนร้อยแปดโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้โหสุดท้ายครับมีตัวอย่างก็จะเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย ทองแดงลงน้ำตาลหน้ากากอัปปาก้าครับนี่รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยบล็อกแกะบล็อกได้คมเลยนะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของ หลวง หลวงพ่อทองเลยนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญสวยน่าบูชาเลยนะครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภนะครับใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญด้วยเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ